สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน งานประชาสัมพันธ์โรงเรียนเทศบาลศรีรัฐประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลนครสกลนคร โดยตัวหนู เด็กหญิงขวัญลดาคำสง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ขอนำท่านผู้ชมทุกท่าน มารู้จักกับโรงเรียนเทศบาลสี่ของเรา ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้นะคะโรงเรียนเทศบาลศรีรัฐประชานุเคราะห์ เปิดทำการเรียนการสอนมาแล้วกว่า สี่สิบสี่ ปีด้วยกันนะคะ โดยปัจจุบันมีพื้นที่ทั้งหมด เก้า ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบสาม ตารางวา มีอาคารที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด ห้า อาคาร ประกอบไปด้วย อาคารอเนกประสงค์ ใช้สำหรับเป็นอาคารโรงอาหาร อาคารรัฐอุปถัมภ์หนึ่ง เป็นส่วนของสำนักงาน ห้องผู้อำนวยการ ห้องธุรการ และห้องประชุมค่ะ อาคารรัฐอุปถัมภ์สอง เป็นอาคารสำหรับใช้เป็นห้องเรียนระดับประถมศึกษา รวมทั้งห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี และห้องวิทยาศาสตร์ อาคารอเนกประสงค์ หรืออาคารโรงยิม ใช้สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนพละศึกษา และกิจกรรมการประชุมต่างๆ อาคารอนุบาล เป็นห้องเรียนของน้องๆอนุบาล หนึ่งถึงสาม อาคารสุดท้าย อาคารตีรัฐสวัสดิชัย ใช้สำหรับเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆค่ะ สำหรับบุคลากรของเรา มีทั้งสิ้น สิบแปด ท่าน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการ เพ็ญฉัตรศรีเอี้ยงละค่ะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะ และคณะครูอีก สิบสอง ท่าน การเงิน หนึ่ง ท่าน ครูจ้างสอน หนึ่ง ท่าน และพนักงานทั่วไป สาม ท่านค่ะ โรงเรียนของเราจัดอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็ก ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นระดับอนุบาล สี่สิบเอ็ด คน และระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบ คนค่ะ สำหรับการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนเทศบาลสี่ของเราก็ได้เปิดทำการเรียนการสอนเต็มรูปแบบตามปกติค่ะ ถือว่าเป็นโชคดีของโรงเรียนเทศบาลสี่รัฐประชานุเคราะห์ ที่องค์ประกอบกายภาพของโรงเรียนมีสภาพที่ปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี เอื้ออำนวยสำหรับการบริหารจัดการมาตรการต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัดคอยดูแล ช่วยเหลือทำให้โรงเรียนของเราสามารถจัดการเรียนการสอนได้เป็นปกติค่ะ ในช่วงเทอมที่ผ่านมา ก็มีหลากหลายกิจกรรมที่ได้จัดโครงการไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปทัศนศึกษาของพวกเราปีนี้ เราก็ได้ออกไปเรียนรู้นอกสถานที่กันแบบเต็มที่ที่สวนสัตว์ขอนแก่น ได้เรียนรู้ชีวิตสัตว์ชนิดต่างๆ และยังสนุกสนานในการเล่นน้ำด้วยค่ะ กิจกรรมที่เป็น Best Practice หรือกิจกรรมเด่นของพวกเรา ก็คือเรื่องของดนตรี วงผักผลไม้รวม พวกเราได้ฝึกได้ซ้อม และได้แสดงอย่างเต็มที่ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ไปแสดงที่ห้างโรบินสันและสไตล์อยู่บ่อยๆ เป็นการแสดงเปิดหมวก เพื่อให้พวกเราได้เรียนรู้และฝึกประสบการณ์ตรง ก็ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก และเป็นการประชาสัมพันธ์โรงเรียนเทศบาลสี่ และเทศบาลนครสกลนคร ให้ผู้คนได้รู้จักด้วยนะคะ รวมทั้งอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็น Best Practice ก็คือกิจกรรมหุ่นยนต์บังคับมือ ซึ่งเป็นตัวแทนของเทศบาลนครสกลนคร เข้าร่วมแข่งขันระดับประเทศในทุกๆปีค่ะ สำหรับการเรียนการสอนอื่นๆ คุณครูและพวกเราก็เรียนเต็มที่ในเทอมที่ผ่านมาค่ะ รวมทั้งเทอมนี้ในทุกห้องเรียน ห้องพิเศษของเราก็มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องสถานที่ต่างๆของโรงเรียนพวกเราก็ช่วยกันดูแลและปรับปรุงพัฒนาให้น่าอยู่สะอาดหูสะอาดตาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ความเป็นไปต่างๆของโรงเรียนเทศบาลศรีรัฐประชานุเคราะห์ของพวกเราก็สามารถกดเข้าไปใน Facebook แฟนเพจโรงเรียนเทศบาลศรีรัฐประชานุเคราะห์ แล้วก็จะเห็นกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเราหลายๆอย่างนะคะ สำหรับวันนี้โรงเรียนเทศบาลศรีรัฐประชานุเคราะห์ โดยงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ขอได้รับความขอบคุณจากทุกท่านที่รับฟังการนำเสนอในครั้งนี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ